การดูแลผู้สูงอายุที่จะสร้างความสุขและความโชคดีได้ คุณต้องรู้สึกรักและเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงหน้าก่อน คุณรู้ไหมคะงานที่คุณทำอยู่หัวใจคุณยิ่งใหญ่มากๆ คุณกำลังดูแลคนที่คุณรักหรือผู้สูงอายุในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตของเขา ให้เขามีความสุขสุขใจมากที่สุด ก่อนที่เขาจะกลับขึ้นสู่สวรรค์หรือกลับคืนสู่ธรรมชาติ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ด้อยค่า ไม่ได้มีคุณค่าน้อยกว่างานอื่นๆ จงรู้สึกรักและเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอยู่ แล้วก็บอกกับตัวคุณเองอยู่เสมอว่า ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่ฉันได้กลับมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่ฉันได้รับความไว้วางใจในการได้ทำภารกิจกลับมาดูแลคนที่ฉันรักพ่อแม่ของฉัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ภารกิจนี้ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า